เครื่องที่1เครื่องที่2ใกล้เข้ามาแล้ว และเครื่องเรดาร์หมายเลข82จะออกจากช่อง B ก่อน
ฮ23เรียกศูนย์เสร็จสิ้นการเก็บข้อมูลประชากร สถานีชินจูกุไม่สามารถใช้งานได้ตลอดจนรถไฟภายในก็ไม่สามารถใช้งานได้ทุกขบวน ยืนยันเส้นทางลงจอดของหมายเลข46เหนือน่านฟ้าเมืองหลวงกองทัพม้ากำลังจะมาถึงในอีก5 นาทีนี้
ปิดเส้นทางการขึ้นทุกเส้นทาง เส้นทางขาลงสายโตเกียวนาโกย่าและสายอีสานสามารถลำเลียงรถฉุกเฉินได้
พยายามส่งกระแสไฟให้ทางหมายเลข7ด้านนอกเพื่ออพยพผู้คนจนนาทีสุดท้ายส่วนทางด้านใต้ดินให้จัดการหลังสุด
สิ่งนี้ เป็นการต่อสู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดของความเศร้าโศก สงครามและความสิ้นหวัง
วันนี้ตอน เพื่อคนที่เรารัก ทามะโฮเมะ
ฉันยังมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องเคลียร์ให้เสร็จ ก็เลยต้องกลับมายังไงล่ะคนอื่นเนี่ยช่วยดูแลมิอากะด้วย ส่วนเจ้าเนี่ย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ยอ ยะ เฮ้ย ยะ
ลงตัวเองมากไปละมั้งจุน อย่าเข้าใจผิดว่าพอเรียกเซสกุออกมาได้แล้วพวกแกจะได้รับชัยชนะนะ ฉันจะสั่งสอนแกให้รู้ว่า เทพแห่งการต่อสู้นะแท้จริงแล้วก็คือเทพแห่งเซริวนี่เอง
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ทุกคนรวมพลังส่งพลังจิตเพิ่มพลังให้แก่ธรรมะโฮเมะต้องสู้มันได้แน่เลย
เฮ้ย เมียกะ จับนี่ไว้นะ พลังของเรา เธอช่วยนำส่งพาได้แก่ธรรมะเมะด้วย เอาเลย
ตายซะได้ก็ดี
ทามะโฮเมะ
โนริโกะพลังของเธอ ช่วยชีวิตฉันไว้ ความเมตตาของท่านโฮโตโฮริ แล้วก็ นี่ ของจิจิริ ฉันรู้แล้ว ว่าฉันจะต้องไม่พลาด ความรู้ของจิริโกะ ความกล้าหาญของทาสึกิ มิซึกะดิ ขอบใจมาก ฉันแพ้ไม่ได้ เมื่อทุกคนให้กำลังใจอยู่ โดยเฉพาะความรักของมิอากะ ที่มีให้กับฉัน อย่า
เฮ้ย ไม่ได้ผลหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
คิดว่าจะแน่สักแค่ไหนกัน พลังของพวกแกทั้งหมดเนี่ย มีแค่นี้เอง
แย่แล้ว มันเข้มแข็งจังเลย
คุณเมียกะ ทำเซริวกลับคืนไม่ได้เหรอครับฮะ
มันยากมากไม่เหมือนกับตอนซึสกุนะ ตอนนี้เซริวมันปรากฏตัวออกมาแล้ว
ผมมีผ้าห่อที่ไถอิสกุงให้ไว้ ในนี้มีพลังงานนะครับ ถ้าเอาชนะเซริวกลับเข้าไปไว้ในนี้ได้แล้วก็
ไม่ได้นะ ถ่ายเมียกะทำอย่างที่ว่าแล้วก็
ถูกละ แม้บาดแผลตามตัวจะรักษาหายแต่เซสกุในตัวของมิอากะ
เซสกุในตัวของเรา ถ้าเพียงแต่ขอพรข้อต่อไป ก็จะถูกกินไปทั้งตัว จิริโกะ ขอยืม เปิดเทพ ไม่แพ้ ต้องไม่แพ้เด็ดขาด ต้องเก็บเซริวให้ได้
ท่านแม่
เฮ้ยพวกต่ำต้อยอย่าเข้าไปใกล้มัน
ใช่ใช่
น่ารังเกียจ
แล้วติดเชื้อตกต่ำไปด้วย
ใช่
ท่านแม่
พวกจิตใจสกปรก
ทำไมพวกเราต้องถูกเกลียดชังด้วย เราไม่ได้ทำอะไรให้พวกเขาเลยนี่นะ ทำไมเขาต้องเกลียดชังเรา
หนีแล้ว
ลูกแม่
โอ้ยโหดร้าย
โอ้ยนกยีนกยีเร็วก็รีบหนีไปลูก ท่านแม่ ท่านแม่
นักรบเซริว เด็กตัวกระเปียกเนี่ยเหรอฮะ
พะยะค่ะ มันจะการเผาแม่ของตัวเองพร้อมกับทหาร5 คนในพริบตาพะยะค่ะ
มันน่ากลัวไม่เบานี่นะ
ไม่ต้องห่วงแล้วพะยะค่ะ จากนี้ไปก็อยู่ในสภาพเนี้ย ใช้พลังงานอย่างนั้นไม่ได้อีกแล้ว
หน้าตาสาสวยงามยังกับสาวน้อยเลย ฉันชอบมาก มาอยู่ข้างกายฉันดีกว่านะฮะ สวยๆแบบเนี้ยฉันชอบมากเลยละ
เมน่ารักจังฝ่าบาทได้ของเล่นสุดยอดมาเลยนะพี่คะ โหยอดจริงๆ
อย่าพูดอย่างนั้นสิไอ้หนูนี่จะเป็นนักรบเซริวพิทักษ์บริวารเทพจะต้องเลี้ยงดูแลอย่างดีทีเดียว
คอยจนบริวารเทพมา จนกว่าจะมา
จนกว่าเราจะสามารถใช้พลังนี้ได้ และในที่สุด เราจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง มีแต่นรกเท่านั้นสำหรับเรา สวรรค์จะต้องสะเทือนแน่ เราต้องอดทน อดทนจนกว่าจะถึงวันนั้น นากาจิ นี่แก แอบมาดูจิตใจของฉันได้ยังไง
ทำไมไม่หลบไป
พอทีได้ไหม ไอ้ความเห็นใจของพวกแกเนี่ยอย่าเอามาใช้กับฉันได้ไหม เซริวถูกเรียกกลับ ซึสกุของพวกแกก็มีพลังขึ้นมาอีก ใครแกร่งกว่าคนนั้นก็ชนะ เหตุผลก็มีแค่นี้เอง แต่ฉันเจ็บใจ ทำไมฉันจะต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ด้วย ทำไม
ท่านแม่ ท่านแม่
อย่าเข้าใจผิดไปว่าทำไปเพื่อแก มันดีใจจนห้ามใจไม่อยู่ต่างหากเล่า
ทามาโฮเมะ ไม่แพ้แล้ว ฉันไม่แพ้แล้ว ฉันไม่ถูกซาสกุกินเลย ทามาโฮเมะ
มิยากะ มันจบแล้ว พวกเรา นี่มันอะไรกันเนี่ย
เป็นอะไร กันเหรอ
ฉันเอง ธามะ เนี่ย ยังไม่ชินอีกแล้วธามะโฮเมะ
เปล่า
ถูกแล้วร่างกายเด็กๆเป็นอย่างนั้นแหละอ่ะ
ได้ดีสกุงเก่งมากเลยเป็นเจ้าแห่งเทพความตาย
หวีแกนะแก
ทำให้มิยากะกับเหล่านักรบเข้มแข็งขึ้นและก็ได้ให้กำลังใจข้าไปด้วยใช่แล้วทนได้ด้วยความแข็งแกร่งก็เลยมายังไงล่ะ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วขอพูดบ้างสิแหมแย่งมันพูดใหญ่
เหมือนเดิมไม่มีผิด
<coughs> ทำได้ดีมากมิยากะ ที่เรียกเทพซึสกุออกมาได้ ดูสิ เมืองคุโตต้นเหตุของความวุ่นวายทั้งหมดตอนนี้ผู้นำมันสิ้นไปหมดแล้วก็ล่มสลายได้ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวก็จะมีประเทศใหม่เริ่มต้นเกิดขึ้นมาใหม่อีก แล้วเมืองโคนันก็เช่นกันล่ะนะผู้คนร่วมใจกันสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ เมืองโฮกุโตเมืองไซโลต่างก็ปลอดภัย เจ้าทำหน้าที่ของบริวารเทพได้จบสิ้นบริบูรณ์ด้วยการเรียกเทพซึสกุมาพิทักษ์โลกแล้วดีมาก
ดีใจที่สุด
เอาละเหลือพรข้อสุดท้ายก็เพียงขอให้ทั้งสองได้เกี่ยวดองกัน
ใช่แล้วเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องทำนะ
จะขอพรยังไงดีกรณีของเฮียโกะก็ล้มเหลวไปแล้วอ่ะ
เธอไม่ลองก็ไม่รู้หรอกนะ
เอาธรรมโฮเมะทิ้งไว้เป็นคนที่โลกนี้ดีมาก
โอ้ยอย่าเล่นตลกตลกอย่างนี้เลยนะ
ให้ฉันกับมิยากะอยู่ที่โลกนี้
เฮ้ยพูดอะไรอย่างนั้นเล่า
ให้โชกะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
หน้าตาของไทยอีสกุ
โอ้หยุดทีหยุดที
หมุนเวลากลับไปก่อนเปิดตำนานสี่เทวดาฟ้าดินสิ
จะทำไปทำไมกันเล่า
เปิดเทพ ซึสกุเอ๋ย จงคืนโลกนี้ให้เหมือนเดิมด้วยเถอะ
อะไรกันนะ
โถ่เอ้ยแม่คนดี
แล้วมี บ้าๆแถมติดมานิดหน่อย
อ๋อ แล้วกับคุณทามาโฮเมะจะทำยังไงล่ะครับ
แน่ใจเหรอมิยากะ
นี่พวกเธอจะ
ขอบใจทุกๆคนนะ ที่เป็นห่วงในตัวฉันนะแต่ว่า มันไม่น่าจะใช่เรื่องที่จะขอต่อซากุเลย ทุกคนสอนฉันเอง บอกว่าตัวฉันเองก็สามารถที่จะทำได้ที่ผ่านมาน่ะฉันคิดอยู่เสมอว่าเป็นคนที่ไม่มีค่า ฉันน่ะ คอยโทษแต่สิ่งรอบๆตัวว่า ไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นโรงเรียนหรือว่าการสอบ แต่ว่า มันไม่ใช่อะมันไม่ใช่เลย ฉันจะต้องสอบให้ได้ ไม่ใช่ถูกบังคับให้สอบให้ได้ ฉันต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เรื่องที่คนอื่นคิด แล้วก็ยังมีคนที่รักเราอยู่สิ่งเหล่านี้น่ะ ทุกคน เป็นคนที่ สอนให้ฉันรู้
เมียวเมียวเมียว ขอยืมร่างกายอีกสักครั้งได้มา อยากจะกอดเมียกะอีกสักครั้งจังเลยอะอยากกอดจัง
นุริโกะ
ถูกต้องที่สุด ผู้ทำให้พรสมประสงค์ไม่ใช่เทพ
แต่มันเป็นความนึกคิดของคนต่างหาก
ตำนาน
ฮะ
ทุกคน
จะวิงวอนให้นะ
นุริโกะ
ขอให้มีความสุขนะ
โฮโตโฮริ
แต่เราเป็นห่วงนะทั้งสองเราจะต้องสร้างประวัติศาสตร์แน่นอน
จิจิริ
คุณมิยากะไม่ชอบเรียนหนังสือเหรอครับ
จิริโกะ ต่อไปจะคิดว่าหนังสือทุกเล่มจิริโกะเป็นคนเขียนกันแล้วกันนะ
มิยากะ ร่างกายจะทำให้จิตใจดี อย่าฝืนเกินไปนะ
มิซึคาเดะ ขอให้โชคดีนะ
อะไรนะ ขอโทษฉันเองอะไม่มีคำพูดกล่าวลาหรอกนะ
คาซึกิ
ใช่สิมิยากะ จากนี้ไปอะหัดทำกับข้าวให้อร่อยเป็นแม่บ้านแม่เรือนหน่อยนะ
ขอบใจนะ ขอบใจ ทุกคน ขอบใจมากนะ
มิยากะ
ทามาโฮเมะ อย่าปล่อยนะ จับไว้แน่นๆ
ฉันไม่มีทางปล่อย แม้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
ให้แน่น ให้แน่นขึ้นอีก ธรรมะโฮเมะ
เมียกะ
พี่ชาย หนังสือเล่มนี้ไม่เห็นมีเวทมนต์อะไรเลยไม่ใช่หนังสืออันตรายหรอก เป็นหนังสือสุดวิเศษมากกว่าทุกๆเล่มที่ฉันเคยอ่านมาเลยล่ะ
ใช่แล้ว เห็นด้วย
อิ่มแล้วค่ะ เอาละต้องสอบเข้าโชนันให้ได้เลย
เมียกะ ลูกเป็นอะไรไปเหรอ ไม่ต้องฝืนก็ได้นะจ๊ะ
ไม่เห็นเป็นอะไรเลยแม่ มันต้องทำจนสุดความสามารถนี่แหละผลออกมายังไงก็ช่างมันเถอะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับแม่ สักวันหนึ่งดรุณีน้อยก็หูตาสว่างนะครับแม่
เมียกะ เมื่อเธออ่านจดหมายนี้ เราสองคนก็คงจะต้องห่างไกลกันแล้ว และถึงแม้ มันจะเป็นอย่างนั้น ฉันเองก็ยังคงเชื่อว่าจะได้พบกับเธออีกครั้ง และจะหาเธอให้พบด้วย ฉันสัญญา แม้หน้าตาจะเปลี่ยนไปอย่างไร กี่หมื่นกี่พันปี แม้เวลาจะผ่านไป จะเป็นโลกแบบไหน ฉันจะไปพบเธอ จะมาให้เธอเห็นให้ได้ และในตอนนั้นฉันจะบอกอีกครั้งว่าฉันรักเธอ
ธรรมะโฮเมะ ฉัน อยากจะบอก ให้รู้ว่า ฉันสอบเข้าโชนันได้แล้ว
เมียกะ
ยุยจัง
ทำไมยืนบื้ออยู่อย่างนั้นล่ะฉันอุตส่าห์สอบเข้าชิบะไดได้นะ
ยุยจัง ไม่น่าเชื่อเลยว่ายุยจังจะเข้าโชนันไม่ได้เนี่ย
ช่างเถอะนะลิงเองก็ยังตกต้นไม้ได้เลย
ยุยจัง ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันแล้วเนาะ
อยู่ใกล้ๆกันเหมือนเดิมอาคารพละก็อันเดียวกัน
ยุยจังนั่น
ของนากายินะ น่าแปลกตรงที่มันไม่ยอมหายไปเลย ฉันเอง ยังไงยังไงก็ไม่นึกเกลียดชังเขาเลยนะ มันเหมือนกันกับฉัน เขาอยู่ข้างในฉันนี่เอง ฉันก็เลยลืมเขาไม่ลงเลย
ก็ใช่สินะ คนคนนั้น ก็คงจะ อยู่ในตัวฉันนี่เอง แล้ว คนอื่นๆ ก็ยังคงอยู่ในใจของฉันเสมอ ฉันเชื่ออย่างนั้นนะ
ใช่แล้ว พวกเขายังคงมีชีวิต อยู่ในใจของทั้งสองสาว แล้วก็ยังอยู่ในใจของพี่เช่นเดียว
อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวจู่ก็โผล่ออกมาแบบนี้พี่ชายเนี่ย
<laughs> พี่นักกับเทสึยะอยู่ทางโน้นน่ะ ไปด้วยกันนะ เดี๋ยวขอเลี้ยงข้าวสักมื้อนะจริงๆนะ พี่คิดเสมอว่าโลกเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่เราจะทิ้งขว้างได้ง่ายๆเปิดเทอมหน้าเนี่ย นักเรียนใหม่ที่จะเข้ามา มีแปลกๆอยู่คนหนึ่งนะคืออย่างนี้นะเขาคุยว่าระลึกชาติที่แล้วได้ตั้งแต่ยังเด็ก ชาติก่อนมีดาวประจำชะตาที่จะต้องพิทักษ์ดุรณีน้อยคนหนึ่งเป็นหนึ่งในนักรบ7 คน ก่อนที่จะมาเกิดใหม่เนี่ย บอกว่ามีความรักกับดุรณีนางนั้น แม้หน้าตาจะเปลี่ยนแปลง เวลาจะเปลี่ยนไปสักกี่หมื่นกี่พันปี จะต้องค้นพบเธอให้เจอ เขาว่าอย่างนั้น ในที่สุด ก็ได้พบเธอแล้ว